สวัสดีค่ะ เรียนรู้หลากหลายกับครูมายรักไอทีนะคะ วันนี้ครูมายจะมีเครื่องมือจะมาแนะนำคุณครูนะคะ ได้ใช้งานกันนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า classpoint นั่นเองนะคะ classpoint นะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการเรียนการสอน ให้ครูสะดวกสบายและมีประสิทธิภาพ โดยเครื่องมือนี้นะคะ สามารถทำงานได้บน powerpoint นะคะ เพื่อสร้างแบบทดสอบโต้ตอบให้กับนักเรียนโดยที่คุณครูไม่จำเป็นจะต้องนำเนื้อหาหรือสื่อการสอนไปนำเสนอในโปรแกรมอื่นๆนะคะ แต่คุณครูสามารถใช้ classpoint ร่วมกับ powerpoint นะคะ และนำเสนอสื่อการสอนและแบบทดสอบอยู่ในที่เดียวจบเลยนะคะ เรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานของ classpoint กันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เราก็พิมพ์คำว่า classpoint เริ่มจากนะคะ เราก็พิมพ์คำว่า classpoint ลงไปใน Google ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเลือกเว็บไซต์ที่ชื่อว่า classpoint dot io นะคะ เพื่อทำการดาวน์โหลดโปรแกรม classpoint ลงมาไว้ในเครื่องของเรานะคะ เขาก็จะบอกว่า classpoint นะคะ ใช้สำหรับ Windows สิบ สิบเอ็ด นะคะ ส่วน Office ก็ได้ตั้งแต่ สองพันสิบสาม สองพันสิบหก สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ Office สามหกห้า นะคะ เริ่มทำการดาวน์โหลดไว้เลยนะคะ เมื่อทำการดาวน์โหลดนะคะ ก็จะให้ให้เราทำการใส่ชื่อของเรานะคะ แล้วก็อีเมลของเรานะคะหน่วยงานของเรานะคะ จะเป็นชื่อโรงเรียน แล้วเราก็ทำการกดดาวน์โหลดลงมาเลยนะคะ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์ classpoint นะคะ ก็จะเป็นไฟล์ Setup แบบนี้นะคะ เราก็ทำการดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการยอมรับนะคะ แล้วก็กด install เลยค่ะ ระบบก็จะทำการนะคะ ติดตั้งโปรแกรม classpoint นะคะ ให้ไปใช้งานร่วมกับ powerpoint ของเรานะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการติดตั้งนะคะ หรือ install ของโปรแกรม classpoint นะคะ ก็จะให้ไปเปิด powerpoint ของเราเลยนะคะ เราก็ทำการเข้าระบบโปรแกรม powerpoint ของเครื่องของเราเลยนะคะ เขาก็จะมีไฟล์แนะนำการใช้งานนะคะ โปรแกรม classpoint ให้เรานะคะ เราก็ทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ สังเกตนะคะว่าพอเราติดตั้งตัว classpoint นะคะ จะมาปรากฏอยู่ในเมนูของ powerpoint นะคะ เป็นส่วนเสริมของ powerpoint ของเรานั่นเองนะคะ เราก็มาที่แท็บที่ชื่อว่า classpoint ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือก sign in นะคะ ตามอีเมลที่เราทำการสมัครไว้ตั้งแต่ตอนแรกได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ทำการเชื่อมต่ออีเมลของเรานะคะ กับตัว classpoint ได้แล้วนะคะ เมื่อทำการ sign in นะคะ ตัว classpoint นะคะ ก็จะมีแท็บเมนูขึ้นมาให้เราใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีปากกานะคะ คุณครูก็สามารถที่จะใช้ปากกานี้ในการ ขีดเขียนเมื่อเรามีการนำเสนอนะคะ เดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูนะคะ สมมุติว่าคุณครูมีสไลด์ powerpoint นะคะ ที่คุณครูใช้ จัดการเรียนการสอนของนักเรียนปกตินะคะ เมื่อเราได้สไลด์ powerpoint แบบนี้นะคะ เราก็ทำการ อันนี้ในในในขณะที่เรากำลังจะสอนนะคะ เราก็ทำการนำเสนอนะคะนำเสนอไฟล์นะคะ แถบด้านล่างของตัว powerpoint นะคะ จะมีเครื่องมือในการใช้งานนะคะ มีปากกานะคะ ให้เราสามารถขีดเขียนได้นะคะ แล้วก็มีไฮไลท์นะคะ มียางลบนะยางลบลบนะคะ แล้วก็มีกระดานไว้บอร์ดเอาไว้สำหรับให้ท่านอาจารย์นะคะ เขียนโน้ตอื่นๆนะคะ เผื่อสอนไปเนี่ยต้องการเขียนโน้ตอื่นๆต่อไปแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็ มีรูปแบบของกระดานให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งเป็นไวท์บอร์ด แบล็กบอร์ดนะคะ แล้วก็เป็น สมุดกระดาษโน้ตอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งพอเวลาเราเขียนนะคะ ก็จะเกิดสไลด์เพิ่มขึ้นมาในตัว powerpoint ของเราเลยนะคะ เราก็สลับมาใช้งานในตัว powerpoint เพื่ออธิบายเนื้อหาอื่นๆให้กับนักเรียนของเราได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถมีการทำโพลนะคะ ให้ นักเรียนร่วมโหวตนะคะ หรือแสดงความคิดเห็นในการจัดการเรียนการสอนของเราได้นะคะ โดยรูปแบบของการสื่อสารหรือการเชื่อมต่อกับนักเรียนของเรานะคะ ผ่านทางโค้ด นะคะ ผ่านทางโค้ดที่ที่เป็น class code ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะให้นักเรียนร่วมสแกนนะคะ เข้าเว็บไซต์ classcode dot app นะคะ แล้วก็พิมพ์โค้ดตามตัวเลขที่ขึ้นตรงนี้นะคะ หรือถ้าเราคลิกตรงบริเวณมุมบนขวามือนะคะ คลิกบริเวณมุมบนขวามือ ก็จะขึ้นมาเป็น คิว อาร์ code แบบนี้ให้นักเรียนสแกนนะคะ ให้ลิงก์นะคะ ให้ลิงก์เป็น ยู อาร์ แอล classcode dot app นะคะ แล้วก็ slash ตามด้วย class code ของเรา ตามด้วยตัวเลขนี้ของเรานะคะ นักเรียนก็จะเข้ามาอยู่ใน การเรียนการสอนของเรานะคะ พอเวลาคุณครู จัดการเรียนการสอนหรือมีการสอบถามอะไรนะคะ ก็จะสามารถที่จะใช้งาน ผ่านตัว powerpoint นี้ได้เลยนะคะ มีลักษณะการใช้นะคะ ถามตอบนะคะ ถูกผิดนะคะ แล้วก็มี feedback ให้ ห้า ระดับ อันนี้นะคะก็จะเป็นการร่วมกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนเนี่ยมีการโต้ตอบ และเมื่อเราสอนถึงขั้นตอนที่จะเป็นการทำแบบทดสอบนะคะ อาจจะเป็นการทดสอบหลังเรียนอะไรก็ตามนะคะ เมื่อมาถึงแบบทดสอบนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะใช้ การทดสอบได้หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ในตอนแรกนี้นะคะครูไม้ครูไม้ก็จะใช้แบบ multiple choice นะคะ ซึ่งเราก็พิมพ์ข้อคำถามกับตัวเลือกเนี่ยตามปกติเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ แถบด้านขวามือเลยนะคะ เราก็เลือกตัวเลือกนะคะ จะเป็นแบบ สอง ตัวเลือก สาม ตัวเลือก สี่ ตัวเลือก ห้า ตัวเลือก หรือ หก ตัวเลือกนะคะ แล้วเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาเป็นลักษณะ multiple choice นะคะ ส่วนรูปแบบของการ แบบเข้าแบบข้อคำถามที่เป็น interactive อื่นๆนะคะ ก็มีทั้งเป็นแบบ word cloud นะคะ short answer นะคะ หรือจะเป็น เป็นสไลด์ให้ขีดเขียนนะคะ หรือจะเป็นการอัปโหลดรูปภาพนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวต่อไปลองดูคลิปที่ครูมายใช้จัดการเรียนการสอนกับนักเรียนดูนะคะ ว่าใช้งานได้ง่ายอย่างไร
มาทดสอบการมีข้อสอบให้นักเรียนทำอยู่สาม อยู่สามข้อสาม
ต้องเขียนคำตอบในนี้เหรอคะ
ไม่ไม่ต้องเขียนค่ะนักเรียนเอาโทรศัพท์นักเรียนอะสแกน คิว อาร์ code อันนี้เลยค่ะ สแกน คิว อาร์ code อันนี้เลย สแกนได้ไหมลองดูซิ
อ่า
ลองดูลอง เดี๋ยวเราลองมาทำ
ฮะ
ข้อสอบกันดูนะคะ
คุณครูลองไปเริ่มทำการดาวน์โหลดลงมาใช้งานดูนะคะ ใช้งานง่ายๆฟรีๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูมายรักไอทีก็ขอ ลากันไปก่อนนะคะ เรามาเรียนรู้หลากหลายนะคะ ในเครื่องมือการเรียนการสอนใหม่ๆกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ